สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG ประจำเช้าของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2022 นะครับ ราคาทองคำยังคงทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบกว่า 8 เดือน ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้ ราคาทองคำก็ยังมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าด้วยนะครับ เมื่อวานราคาปิดตลาดในแดนบวก บวกไป 28.86 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระหว่างวันขึ้นไปทดสอบแนวต้านในโซน 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ แล้วก็ลงมาปิดบริเวณ 1,897 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระหว่างวันแกว่งตัวถึง 33 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ มีการแกว่งตัวและก็วิ่งของราคาทองคำในระดับที่ค่อนข้างสูง ระดับต่ำสุดของราคาทองคำวันนี้อยู่บริเวณ 1,867 นะครับ มีการยกในส่วนของระดับต่ำสุดของตัวราคาทองคำขึ้นมาแรงๆเนี่ยติดต่อกันประมาณ 3 วันทำการติดต่อกันนะครับ แล้วก็ระดับสูงสุดในส่วนของตัวราคาทองคำยังมีการยกไฮอย่างต่อเนื่องประมาณ 4 วันทำการติดต่อกันครับ แนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่ายังคงมีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในระดับที่ค่อนข้างสูง ขณะที่การลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง อย่างเช่นตลาดหุ้นสหรัฐก็มีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงแรงบิตคอยน์สกุลเงินดิจิตอล ที่เป็นคู่แข่งกับทองคำก็มีสัญญาณของการอ่อนตัวและก็ย่อตัวลงนะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดี ทั้งนี้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงกระตุ้นอย่างชัดเจน จากประเด็นความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียล่าสุดเองทางการรัสเซียนะครับ มีการออกมาเปิดเผยว่ากองทัพของยูเครนได้มีการโจมตีกลุ่มกบฏในภูมิภาคดอนบัสนะครับ ซึ่งภูมิภาคดังกล่าวเนี่ยเป็นเมืองที่รัสเซียมีการประกาศเป็นรัฐอิสระ แล้วก็มีกองกำลังที่เป็นกลุ่มกบฏต่อต้านยูเครน และกลุ่มกบฏดังกล่าวเนี่ยฝักใฝ่หรือมีใจที่อยากจะโอนย้าย เข้าไปอยู่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียนะครับ รัสเซียบอกว่ากองทัพยูเครนเนี่ยมีการยิงปืนคก แล้วก็มีการยิงอาวุธเข้าไปถล่มโดนในส่วนของทางโรงเรียนอนุบาลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางกองทัพของยูเครนก็มีการออกมาประกาศโดยแถลงการว่าการโจมตีในส่วนของโรงเรียนอนุบาลดังกล่าว ไม่ใช่กองทัพหรือว่ารัฐบาลยูเครนเป็นผู้ทำนะครับ แต่ว่ากลุ่มกบฏผู้ฝักใฝ่รัสเซียในดอนบาสเนี่ยเป็นผู้โจมตีโรงเรียนอนุบาลแล้วก็หมู่บ้านดังกล่าวแทน ประเด็นและสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความสับสน แต่ก็สะท้อนให้เห็นครับว่า มีการโจมตีในส่วนของพลเรือนแล้วก็หมู่บ้านเกิดขึ้นนะครับทำให้หลายคนประเมินถึงสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียที่มีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับทางนี้เนี่ยภาพถ่ายดาวเทียมมีการบ่งชี้อย่างชัดเจนนะครับว่าก่อนหน้านี้รัสเซียมีการถอนกำลังยุทโธปกรณ์ทางการทหารออกไปจริงแต่ว่าล่าสุดพอเกิดสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคดอนสมาร์ทนะครับแล้วก็กลุ่มกบฏที่มีใจฝักใฝ่อยากจะโอนย้ายหรืออยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเนี่ยมีการสู้รบกับรัฐบาลยูเครนรัสเซียเองก็มีการเพิ่มยุทโธปกรณ์ทางการทหารแล้วก็เสริมกองกำลังทางการทหารกลับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแนวโน้มดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นครับว่าความขัดแย้งภายในยูเครนเองอาจจะเป็นตัวเร่งทำให้รัสเซียเนี่ยเข้ามาใช้กำลังทางการทหารเข้ามาปกป้องในส่วนของกลุ่มกบฏในดอนมาสนะครับซึ่งมีใจฝักใฝ่ในส่วนของรัสเซียซึ่งนานาประเทศเนี่ยก็มีการออกคำเตือนครับว่าหากรัสเซียร่วงล้ำอำนาจอธิปไตยของยูเครนนะครับก็จะถูกมาตรการการคว่ำบาตรทางนี้เนี่ยในส่วนของตัวประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐออกมายืนยันเลยครับว่ารัสเซียไม่มีท่าทีที่จะผ่อนปรนนะครับแล้วก็ยังคงมีแนวโน้มหรือมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นที่จะโจมตีในส่วนของยูเครนภายในระยะเวลาไม่กี่วันนะครับขณะที่กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐมีการออกแถลงการณ์นะครับประกาศขับไล่ในส่วนของผู้ช่วยเอกอัครราชทูตของสหรัฐออกจากประเทศก็ทำให้ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับสหรัฐมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นครับซึ่งทางกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐมีการกล่าวอ้างว่าผู้ช่วยทูตคนดังกล่าวที่ถูกขับออกจากรัสเซียเนี่ยไม่มีเหตุผลมากเพียงพอที่จะขับไล่ในส่วนของทูตสหรัฐคนดังกล่าวออกไปนะครับแนวโน้มความตึงเครียดดังกล่าวทำให้ทางกระทรวงการคลังของสหรัฐมีการออกมาปรามแล้วก็มีการออกมาประกาศถึงมาตรการการลงโทษขั้นรุนแรงสูงสุดจากทางสหรัฐและก็กลุ่มนาโต้นะครับว่าหากรัสเซียมีการบุกหรือโจมตีในส่วนของยูเครนจริงๆจะถูกมาตรการการคว่ำบาตรจากรัสเซีย โทษครับถูกรัสเซียจะถูกมาตรการการคว่ำบาตรโดยธนาคารกลางของรัสเซียจะถูกห้ามใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหรือพูดง่ายๆว่าเป็นลักษณะของการคว่ำบาตรระบบการเงินของรัสเซียนะครับประเด็นดังกล่าวทำให้เกิดความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนครับเพราะว่าถ้ามีการคว่ำบาตรธนาคารกลางของรัสเซียจริงๆก็น่าจะทำให้ ความต้องการหรือการใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มลดลงนะครับเพราะว่ารัฐบาลกลางของรัสเซียอาจจะมีการเทขายหรือระบายในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจประเด็นและสถานการณ์ดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายจับตาครับว่าจะมีมาตรการคว่ำบาตรขั้นสูงสุดในลักษณะดังกล่าวออกมาจริงหรือเปล่าแล้วก็ นายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ ของสหรัฐก็มีการออกมาเรียกร้องนะครับว่าให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแสดงความจริงใจและก็แสดงความชัดเจนเลยว่าเขาจะไม่โจมตีในส่วนของยูเครนอย่างแน่นอนเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับการที่รัฐบาลรัสเซียมีการเสริมกองกำลังทางการทหารมีการคุยกันครับในการประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติมีการบ่งชี้นะครับว่ารัสเซียเองได้มีการตรึงกำลังทางการทหารสูงถึง 150,000 นายซึ่งมีกองกำลังทางการทหารปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้าที่ระดับ 100,000 รายนะครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มที่รัสเซียจะโจมตียูเครนภายในระยะเวลาอันใกล้ซึ่งสัญญาณดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมา support และก็หนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับทั้งนี้ การเคลื่อนไหวของตัวสกุลเงินดิจิตอลโดยเฉพาะบิตคอยน์ครับที่มีการปรับฐานและก็มีการดิ่งลงกว่า 5% ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทองคำและก็กลับไปกดดันในส่วนของการลงทุนในส่วนของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและก็สินทรัพย์เสี่ยงนะครับทางนี้เราจะเห็นว่า 5 วันทำการที่ผ่านมานะครับช่วงแรกเนี่ยบิตคอยน์มีการทะยานแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเหนือระดับ 44,000 ดอลลาร์นะครับหลังจากนั้นบิตคอยน์ก็มีการปรับฐานแล้วก็มีการทิ้งตัวลงไปแตะระดับต่ำสุดบริเวณ 40,346 ดอลลาร์แม้ว่าช่วงเช้าวันนี้จะมีการฟื้นตัวแล้วก็ rebound ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 40,763 ดอลลาร์นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบจากช่วงการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นไปอย่างจำกัดการร่วงลงของบิตคอยน์ที่ต่ำกว่าระดับ 42,000 ดอลลาร์ลงมานะครับทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของบิตคอยน์ มีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็มีโอกาสปรับฐานลงต่อได้แนวโน้มและโมเมนตัมเชิงลบของบิตคอยน์นะครับได้รับแรงกดดันจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียครับทั้งนี้รัฐบาลยูเครนในช่วงก่อนหน้ามีการระดมทุนในรูปแบบของสกุลเงินดิจิตอลนะครับเข้ามาทำการใช้ในส่วนของการทำสงครามแล้วก็ต่อต้าน ในส่วนของรัฐบาลของรัสเซียนะครับซึ่งยูเครนเองมีการประกาศโดยการออกกฎหมายอนุมัติรับรองคริปโตเคอเรนซีเป็นสกุลเงินที่ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยหรือว่ารายงานออกมานะครับจากสำนักข่าว CNBC ว่าตัวยูเครนเนี่ยได้รับการบริจาคบิตคอยน์หรือตัวสกุลเงินดิจิตอลให้มาทำการต่อสู้หรือว่าสู้รบในการซื้ออุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือในการต่อต้านกับรัสเซียแล้วก็ใช้ในส่วนของการซื้อเทคโนโลยีหรือพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆในการตรวจจับสายลับของรัสเซียด้วยนะครับแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดความผันผวนวุ่นวายหรือมีการโจมตียูเครนจริงๆยูเครนที่มีสกุลเงินดิจิตอลถูกกฎหมายแล้วก็มีสกุลเงินดิจิตอลในมือค่อนข้างมาก อาจจะไม่สามารถทำการซื้อขายหรือเทรดได้นะครับก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ความวิตกกังวลเกี่ยวกับ สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียถือว่าเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันในส่วนของตัวสกุลเงินดิจิตอลให้มีโอกาสอ่อนตัวและย่อตัวลงต่อถ้ามีการสู้รบหรือมีการโจมตี จากทางรัสเซียเข้ามายังยูเครนจริงๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความผันผวนของตัวสกุลเงินดิจิตอลส่งผลเชิงลบนะครับต่อในส่วนของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในตลาดหุ้นสหรัฐอย่างชัดเจนครับวันนี้ทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงประมาณ 1.78% ร่วงลง 622.24 จุดนะครับทั้งนี้เป็นกราฟในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาของตลาดหุ้นวอลล์สตรีทนะครับทั้งนี้เราจะเห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็ rebound ขึ้นมาได้ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงดาวโจนส์ที่เคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ 34,500 จุดเป็นการทำโรใหม่แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการปิดตลาดใกล้กับระดับต่ำสุดของวันนะครับปิดไปที่ระดับ 34,312 จุดก็สะท้อนให้เห็นถึงแรงขายในตลาดหุ้นสหรัฐในระดับที่ค่อนข้างสูงทั้งนี้หุ้น 9 ใน 11 กลุ่มของดัชนี S&P 500 ปิดตลาดในแดนลบนำโดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่มสื่อสารมีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับขณะที่หุ้นกลุ่มธนาคารก็มีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือมีการร่วงลงหลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงด้วยนะครับก็เลยกดดันให้หุ้น Goldman Sachs Citigroup แล้วก็หุ้น Morgan Stanley มีการร่วงลงในระดับที่ค่อนข้างสูงสัญญาณและก็ทิศทางดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงต่อมาตรการการคว่ำบาตรทางการเงินต่อธนาคารกลางของรัสเซียซึ่งทำให้เกิดความผันผวนในทิศทางตลาดเงินตลาดทุนอัตราผลตอบแทนหรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีการปรับฐานและก็มีการอ่อนตัวลงส่วนหนึ่งมาจากนักลงทุนโยก เม็ดเงินจากสินทรัพย์เสี่ยงก็คือพูดง่ายๆว่าขายหุ้นนะครับแล้วก็กลับเข้าไปถือครองในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยพอมีการเข้าไปถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมากๆก็เลยทำให้การจ่ายผลตอบแทนหรือการจ่ายดอกเบี้ยในตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับก็เลยทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังมีโอกาสขยับแล้วก็ฟื้นตัวได้ต่อถ้าสถานการณ์ความตึงเครียดในกรณีรัสเซียกับยูเครนยังคงมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นรวมทั้งความเสี่ยงต่อมาตรการการคว่ำบาตรของธนาคารกลางรัสเซียเป็นสิ่งที่ตลาดยังคงจับตานะครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเรายังมองว่าการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นในหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะมีโอกาสปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามากระตุ้น สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของทิศทางโมเมนตัมของตัวราคาน้ำมันดิบเริ่มเห็นสัญญาณของการปรับฐานและอ่อนตัวลงถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกดดันในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับแต่ก็เป็นปัจจัยลบทำให้ราคาทองคำมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเหมือนกันราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสร่วงลง 2% นะครับหลังจากมีสัญญาณบ่งชี้ว่าการเจรจานิวเคลียร์ระหว่าง สหรัฐแล้วก็อิหร่านมีสัญญาณของความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นสหรัฐเนี่ยทยอยยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรของอิหร่านนะครับแต่อิหร่านเองก็เรียกร้องว่าให้สหรัฐยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรต่ออิหร่านทั้งหมดนะครับแล้วก็รับประกันว่าในอนาคตจะไม่มีการประกาศในส่วนของมาตรการการคว่ำบาตรใหม่ๆเพิ่มเติมหากอิหร่านพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้มีการทดลองในส่วนของอาวุธนิวเคลียร์นะครับประเด็นดังกล่าวทำให้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีปริมาณน้ำมันดิบ จากทางฝั่งอิหร่านเนี่ยออกสู่ตลาดโลกค่อนข้างมากซึ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันราคาน้ำมันดิบ WTI ให้ร่วงลงหรืออ่อนตัวลงประมาณ 2% เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ ช่วงเช้าวันนี้เราจะเห็นว่าราคาน้ำมันดิบ WTI เนี่ยยังมีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็ยังคงเคลื่อนไหวในแดนลบ ราคาน้ำมันดิบที่อ่อนตัวและย่อตัวลงทำให้เกิดการคาดการณ์แนวโน้มหรือโมเมนตัมของเงินเฟ้อว่าในอนาคตอาจจะมีทิศทางหรือมีโมเมนตัมที่ชะลอตัวลงตามราคาน้ำมันดิบที่อ่อนตัวหรือปรับฐานลงนะครับซึ่งทำให้มีแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำในช่วงสั้นครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามาดูในส่วนของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับพบว่าตลาดหุ้นไทยเองในช่วงเช้าวันนี้ก็มีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงตามทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับทางนี้เนี่ยระดับต่ำสุดของตัวซีรีส์ H22 อยู่ที่ระดับ 1,025 เป็นโลของเมื่อวานนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงมาของดัชนีตัวซีรีส์ H22 ยังไม่หลุดโลหรือระดับต่ำสุดของวันนี้ที่ระดับ 1,025 นะครับส่วนหนึ่งต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเองยังคงค่อนข้างแข็งเพราะว่าได้รับแรงหนุนจากฟันโฟหรือว่าเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาตินะครับยังคงไหลเข้ามาประคับประคองตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องถ้าเราดู position ของนักลงทุนต่างชาติวันนี้ยังมีการเข้าซื้อในตลาด TFEX นะครับ 3,521 สัญญาแล้วก็ยังซื้อสุทธิต่อเนื่องหลายวันติดต่อกันแล้วประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับในฝั่งตลาดหุ้นวันนี้ก็ซื้อ 6,315.02 สัญญานะครับทิศทางดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้แนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นของไทยอ่อนตัวหรือว่าย่อตัวลงน้อยกว่าทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคแล้วก็ค่าเงินบาทก็ยังคงมีสัญญาณของการแข็งค่ามากกว่าทิศทางของสกุลเงินในภูมิภาคนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เงินบาทมีการอ่อนค่าเล็กน้อยประมาณ5สตางค์นะครับอยู่ที่ระดับ 32 บาท 15 สตางค์ก็ขยับขึ้นหรือว่าฟื้นตัวขึ้นมาจากการปิดตลาดวันนี้เล็กน้อยนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ประคับประคองหรือพยุงให้ราคาทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศมีการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้ไม่เยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าตลาดหุ้นไทยไม่หลุดแนวรับสำคัญเรายังมองว่าโอกาสการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของตลาดหุ้นไทยยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่าเงินบาทก็อาจจะมีการอ่อนค่าหรือขยับขึ้นได้ไม่ไกลนะครับพอเรามาดูการเคลื่อนไหวของ Set50 Index Future นะครับเราพบว่าดัชนีมีสัญญาณของการขยับและปรับตัวขึ้นในทิศทางที่แข็งแกร่งนะครับเราเลยตีกราฟแล้วก็กรอบใหม่กรอบเดิมเนี่ยจะเป็น channel เส้นสีเทาๆตรงนี้นะครับเราเห็นการ breakout แล้วก็ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปได้วันนี้นะครับแต่ยังยืนไม่อยู่ก็เลยมีลักษณะของการอ่อนตัวและย่อตัวลงมาเพื่อสะสมกำลังให้แนวรับแรก 1,025 เป็นโลเมื่อวานนะครับรับสำคัญที่ระดับ 1,018 จุดเป็นการตีกรอบเชื่อมระดับต่ำสุดแต่ละจุดเข้าหากันถ้า Set50 Index Future ตัว Series H22 อ่อนตัวและย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าวมองว่าเป็นจุดที่น่าเหมาะสมหรือเป็นจุดปลอดภัยในการเข้าซื้อนะครับให้ Stop Loss หรือตัดขาดทุนถ้าเกิดหลุดบริเวณ 1,018 จุดทยอยแบ่งปิดสถานะทำกำไรเมื่อดัชนีปรับตัวขึ้นในโซน 1,037 แต่ถ้าผ่านได้เนี่ยเรายังมองว่าการขยับและการปรับตัวขึ้นต่อของ Set50 Index Future น่าจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปถึงบริเวณ 1,045 จุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลุ้นกันครับว่าเม็ดเงินของฟันโฟของนักลงทุนต่างชาติจะยังคงไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าแล้วก็อาจจะต้องดูทิศทางราคาน้ำมันดิบตลาดโลกด้วยนะครับเพราะว่าหุ้นไทยเองก็ถ่วงน้ำหนักโดยหุ้นกลุ่มพลังงาน ในระดับที่ค่อนข้างมากถ้าทิศทางราคาน้ำมันดิบแค่อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมายังยืนเหนือระดับ 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของตลาดหุ้นไทยก็อาจจะเป็นไปอย่างจำกัดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของ Single Stock Future วันนี้เราแนะนำในส่วนของตัว OR นะครับ OR หรือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกก็เป็นบริษัทลูกของปตท.นะครับทั้งนี้เนี่ย OR ดำเนินธุรกิจในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันปิโตรเลียมธุรกิจค้าปลีกรวมทั้งธุรกิจต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่อเมซอนปั๊มน้ำมันปตท.นะครับจิฟฟี่หรือว่าฟิตออโต้นะครับมีสาขาทั้งในฟิลิปปินส์กัมพูชาลาวพม่าเวียดนามจีนสิงคโปร์โอมานญี่ปุ่นมาเลนะครับทั้งนี้เนี่ย OR เปิดเผยผลประกอบการในปีที่ผ่านมามีกำไรสูงถึง 11,474.03 ล้านบาทหรือคิดต่อหุ้นเนี่ยก็ประมาณ 99 สตางค์ต่อหุ้นนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 30.52% ถ้าเทียบจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะครับทั้งนี้หุ้นกลุ่มธุรกิจน้ำมันดิบ ที่มีการขายปลีกก็มีกำไรปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องจากราคา ขายปลีกเนี่ยปรับตัวหรือขยับขึ้นแม้ว่าปริมาณการจำหน่ายจะปรับตัวลดลงก็ตามแต่ก็ทำให้ OR มีกำไรปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ OR ก็มีการประกาศจ่ายปันผล 19 สตางค์ต่อหุ้นขึ้น XD ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปลายเดือนนี้นะครับเงินจะโอนหรือว่าจ่ายเข้าบัญชีวันที่ 28 เมษายนนะครับนอกจากนี้นโยบายภาครัฐไม่ว่าจะเป็นมาตรการการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล 3 บาทต่อลิตรเป็นระยะเวลา 3 เดือนก็ถือว่า OR ได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพราะว่าประเด็นเกี่ยวกับราคาน้ำมันแพงในประเทศทำให้มีกระแสกดดันค่าการตลาดของปั๊มน้ำมันลงนะครับพอมีการปรับลดภาษีสรรพสามิตลงแรงกดดันดังกล่าวก็เลยบรรเทาเบาบางและก็คลี่คลายนะครับนอกจากนี้มาตรการเกี่ยวกับการกระตุ้นแรงซื้อยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ของไทยที่จะดันไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็สอดคล้องกับแผนธุรกิจของตัว OR นะครับที่จะดำเนินธุรกิจรูปแบบของพลังงานผสมผสานก็มีทั้งน้ำมันแล้วก็พลังงานสะอาดอย่างพลังงานไฟฟ้านะครับทางนี้เนี่ย OR มีการลงทุนขยายเครือข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV Station Plus ทั้งในเส้นทางหลักที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จังหวัดที่เป็นหัวเมืองใหญ่ๆนะครับพร้อมตั้งงบประมาณลงทุนในช่วง 5 ปีถัดต่อจากนี้วงเงินสูงถึง 93,462 ล้านบาทก็ถือว่าจะมีทิศทางของการเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็แนวโน้มนโยบายภาครัฐที่เอื้อประโยชน์ต่อแผนหรือว่าสอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจของ OR ก็น่าจะทำให้ OR มีโอกาสเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับทางนี้เนี่ยในช่วงก่อนหน้าเราเห็น OR มีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากนะครับเริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นได้แรงๆนะครับถ้า OR อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับจุดที่น่าสนใจในส่วนของการเข้าเก็บก็จะอยู่ที่ระดับ 26 บาทถึงระดับ 24 บาท 75 สตางค์นะครับถ้า OR ยังสามารถแกว่งตัวในลักษณะหรือในรูปแบบของการค่อยๆยกระดับต่ำสุดหรือยกโรขึ้นได้นะครับเรามองว่าน่าจะเห็นการค่อยๆไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นต่อให้ต้านย่อยที่ระดับ 27 บาท 50 ตังค์ครับแต่ถ้าผ่านได้ก็จะค่อยๆขยับและปรับตัวขึ้นไปที่ระดับ 28 บาท 75 สตางค์นะครับก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนในส่วนของ OR ที่เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่มีทั้งปันผลแล้วก็แนวโน้มราคาก็มีการอ่อนตัวและย่อตัวลงมาถือว่าถูกในระดับหนึ่งนะครับมีแกลบแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปได้ต่อในระดับอีกระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ในช่วงนี้ YLG Future ก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับเป็นการลดในส่วนของ ค่าธรรมเนียมหรือค่าคอมมิชชั่นลงสูงสุด 80% นะครับถ้าเป็น Set 50 Index Future ก็จะเหลือ 15 บาทนะครับ Gold Online เหลือ 40 บาท USD Future คิดค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 5 บาท 50 สตางค์เท่านั้น แล้วก็ตัว Block Trade คิดค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 0.07% นะครับถ้านักลงทุนท่านใดอยากจะไปเทรดในตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุด จะเทรดได้ทั้งทองคำโคเมกน้ำมันไนเมกตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ หรือว่าจะเทรดในส่วนของตัว สกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่น Bitcoin ก็ทำการเทรดได้นะครับโดยเปิดบัญชีกับ YLG Future เท่านั้นเองนะครับ มาดูในส่วนของแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำกันดีกว่าครับเช้าวันนี้ราคาทองคำมีระดับทำไฮใหม่เหนือระดับสูงสุดจากวันนี้นะครับก็ขึ้นไป 1,903 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วพอราคาน้ำมันดิบเริ่มมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาก็มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาบ้างครับส่วนหนึ่งเนี่ยราคาทองคำขยับขึ้นตอบรับสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้มีการประชุม G20 นักลงทุนก็เลยจับตาดูการประชุม G20 ว่าจะมีแรงกดดันจากกลุ่ม G20 ซึ่งรัสเซียและก็ยูเครนเป็นพันธมิตรอยู่ด้วยนะครับจะทำให้สถานการณ์คลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางลงหรือเปล่าแต่ถ้าสถานการณ์ไม่ได้คลี่คลายหรือยังคงตึงเครียดต่อเนื่องนะครับเราก็มองว่าทองคำน่าจะค่อยๆไต่ระดับหรือขยับขึ้นได้นะครับหลังจากทองคำเนี่ยมีการทำไฮเหนือบริเวณ 1,878 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดของ เดือน ตุลาคมของปี 2021 นะครับทั้งนี้เป้าหมายถัดไปของทองคำจะอยู่ตรงนี้ครับบริเวณ 1,916 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดของเดือนมิถุนายนของปี 2021 นะครับถ้าราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดไฮเดิมของช่วง เดือน 10 ของปีที่ผ่านมาก็คือ 1,878 นะครับเรายังมองว่าเป็นการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาสะสมกำลังก็ให้ทำการเข้าซื้อนะครับ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุด 1,863 ทั้งนี้มีเป้าหมายที่ต้องระมัดระวังก็คือ 1,916 นะครับเป็นระดับสูงสุดของเดือนมิถุนายนของปี 2021 แล้วก็ 1,932 จนถึงบริเวณ 1,954 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่ง โทษครับ 1,958 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดของปี 2021 ของปีที่ผ่านมาระดับพวกนี้ครับเป็นระดับสูงสุดที่ราคาทองคำเคยขยับและปรับตัวขึ้นไปแล้วมักจะมีแรงขายทำกำไร สลับกลับลงมานะครับก็เป็นจุดที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังถ้ายังไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆกลับเข้ามาชี้นำนะครับทั้งนี้ถ้าคิดเป็นราคาเงินบาทวันนี้แนวรับก็ 28,600 ถึง 1,350 แนวต้าน 29,150 ถึง 29,400 นะครับ ตัว GOH22 มีส่วนต่างจาก Gold Spot 2 เหรียญ รับเนี่ยจะอยู่ 1780 1765 เป็นจุด stop loss หรือตัดขาดทุนนะครับ ต้านจะอยู่ 1,918 ถึง 1,934 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ YLG Bullion ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ลดเงินวางหลักประกันลง ปกติเนี่ย100,000ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 50,000 นะครับ นอกจากนี้โปรแกรมออมทองก็ยังมีการ เป็นการออมทองโดยมีมูลค่าขั้นต่ำต่อวันแค่ 100 บาท มูลค่าขั้นต่ำต่อเดือน เดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้ถ้าสนใจลงทุนทองคำกับ YLG ก็โทร 02-687-9888 ในส่วนของ YLG เนี่ยก็มีราคาทองคำแท่ง 96.5 แล้วก็ 99.99 ผ่านเว็บไซต์ ylgbullion.co.th ให้ดูด้วยนะครับ ช่วงนี้หรือเช้าวันนี้ก็ 96.5 เนี่ย YLG ซื้อเข้า 28,675 บาท ขายออก 28,710 บาทนะครับ ถ้า 99.99 ก็ซื้อเข้า 29,750 ขายออก 29,770 ซื้อกับขายถ้าเป็น 99.99 ต่างกัน 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับปัจจัยที่ต้องจับตาในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ จะเป็นยอดขายบ้านมือสอง แล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจจาก Conference Board นะครับ รวมทั้งจะมีเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านเลยครับ ออกมากล่าวถ้อยแถลง ก็ต้องดูว่าถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยจะยังคงสนับสนุนให้มีการเร่งขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็ถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีอัตราเร่งขึ้นมากน้อยแค่ไหน ปัจจัยแล้วก็สถานการณ์เกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายการเงินของเฟดจากบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดสาขา ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกลับมากดดันทองคำนะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง แล้วก็จับตาประเด็นดังกล่าวเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีในการลงทุนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ